โอ้ย
มึงเห็นมั้ยมึงเห็นมั้ยมึงเห็นตัวอะไรปะ
โอ้ยอย่าลำอย่างนั้นนะโอ้โหไอ้เหี้ย ว้าย
อย่าให้มีครั้งที่สองนะ
ก่อนหน้านี้
ไอ้พวกว่าไปคอมโบเราคอมโบเรา
โอ้ย
คอมโบ
ไอ้ใจโอ้โห
ไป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 
อันนี้ถ้ามีครั้งที่สองนะครั้งมีครั้งที่สองอย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาด
เหี้ยกลางไอ้พวกว่าถอยเข้าไปทำไม
โอ้ย
หน้ามืด คล้ายจะเป็นลม
กูเกลียดมึงอีเอ้ย
แล้วถ้ามีครั้งที่สามล่ะครั้งที่สี่เนี่ยไม่ควร
ไอ้ย่าไอ้ย่า
แม่งไปซะแล้ว
แมวแมวเราเราไม่ต้องเล่นละ
แมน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 
เอาไม่โอ้โหมือไวเกินโทษที
เราก็หยิบแวนไปเลย
มึงเจอเมกูมินกู เอ็กโพชั่น
ไอ้โอ้โหน้ำเกือบพุ่งไอ้ค่อน คุณได้น้ำมาดีพูดตาไปตายมันก็เกือบพุ่งเลยเมื่อกี้
ไง ตีหลังเก็บสแต็กมันจะมันจะตีไปเรื่อยมันจะนี่
โอ้ เดี๋ยวโดนดึง
ได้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 สู้ได้ สู้ได้ดึงมือเถอะ
ได้อยู่แล้วกูสู้ได้อยู่แล้ว
เฮ้ยสั่งโลไม่ทัน
ไอ้ยีน่า
มันมีจังหวะ
บ้านตาย
เข้าไปแล้วเปิดอันติเลยอ่ะเข้าไปแล้วเปิดอันติเลยมันจะปักไม่ได้
เฮ้ยไม่ห่วงแครี่เลยกูวิ่งใส่อย่างเดียวไอ้น้อง เฮ้ย
ไอ้เหี้ยแกรี่ตายอยู่แล้ว
ดูแลตัวเองนะน้อง
ไม่ลงไม่ลง
ดูแลตัวเองนะน้อง เฮ้ย
ยีน่าหายนะ
เฮ้ยไม่เสียนกเว้ย
ใส่ใส่ เอ็กโพชั่น
โอ้ย
เรียบร้อยอย่างนี้โดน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 
โอ้ยแทงยืนนานๆไปเดี๋ยวมีตัวจอกออย่างเงี้ยก็สวยเลยครับ เนี่ยเหลือไปให้เนี่ย
เยาวชนมีปัญหาครับ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มาแล้วโป้
สู้ได้สู้ได้สู้ได้
เชี่ยมาเลยสัตว์
เฮ้ยแวนแวนกูมันดูกู
เชี่ยมาเลยสัตว์ เชี่ยมาเลยสัตว์เฮลเย่
late game แล้วไหว
ใช่เหรอไหวเหรอ
ไหวมั้ง
ใครใครไหวดีกว่า late game ใครไหวดีกว่า late game อะ
เล่นนาคอนไหวนาคอนไหวแล้วเด็กเกมอ่ะ
นาคอน late เหรอ สูตรไหนเนี่ย
ไอ้เหี้ยแล้วแต่คนเล่นเดี๋ยวกูเล่น late ได้ดู
เห็นชิม
เดี๋ยวนะ คุณมิ้น
มึงดูกูยืนอยู่อย่าง
ตายตาย
อ้าวมันกดล้า
เงี้ยเมื่อ
ตายมึงตาย
อะไรตาแล้วมามาดิเฮ้ยเฮียเฮ้ยไปเลยเฮลเย่
กี้มันมีสี่อ่ะ โอ้โหมึงดู damage กูมึงดู damage กู
เจเจกูไม่ตาม
ถอยละถอยละถอยละ
โอ้โห
ปอมแรงจัดปอมแรงจัด
บนบนเกียร์ยังไปบนมีคลิปบนมีคลิปบนมีคลิป
น่าเอาแต่เลือดอ่ะ
เป็นก่อนได้เปรียบไว้ไอ้พวกทุเรศ มาดิมาดิ
เอาเลยเจ๊
มาดิมาดิ
เฮ้ยมันดึงมันดึงกูแล้วมันดึงกูแล้ว โดนดิไอ้เหี้ย
มาดิ มาดิมาดิสาดมาดิ
ไอ้เหี้ยแม่งไปกันเลยป้อมใหญ่
เฮ้ย carry มัน carry มัน
ใส่เลยใส่เลยเจใส่เลย ไอเจใส่เลยหลุมหลุม
ไปไปไป carry มัน
หลุม
carry มัน carry มัน
ดู
Hell yeah
หากูที่มาหากู
กูโดนเกลียน
มึงดูไอ้โฟคอนกูฆ่าไปเจ็ดแล้วอะ
โอ้แต่เลือดออกกันอยู่แค่นั้นเฮ้ยใครใครโดนแหวนโดนแล้วเฮ้ย
ไอ้ท็อปโดนไอ้ท็อปโดน
เฮ้ยทำไมไปอย่างนั้นล่ะ
ดูเดี๋ยวโรนลโด
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใส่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 
ตึงอะไรล่ะครับเฮ้ยไม่มีล้างนะไม่มีล้างไม่มีล้าง
เอ็กโพชั่น
กูลงตัวหลังอยู่
เอ้ยไม่มีล้างไม่มีล้าง อ้าวอ้าว
ช่างมันช่างมัน ได้กูได้
โอ้โห
อ้าวไอ้สัสอืม อืม
ไม่คือ
อืม
ไปลุมตีแทงกันทำไม
อืมหมันไส้
ตายหมดตายแล้วเนี่ย
อืมเก็บหมดไอ้สัสกูเก็บหมดกูไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยกูค้างมาก
ดักตาย
ไอเจไอเจ
อ่า
ใส่แครี่มัน
ได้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 
มึงรอมึงรอน้องเบ้กูก่อนดิ
เดี๋ยวล้วง carry อยู่ล้วง carry อยู่แล้วพวกหาพวกเราตีแทงหมด
เจอแล้วเจอเป้าหมาย
เออใจเย็นใจเย็นพวกมึงอะ
เหี้ยตายยังไง
เฮ้ยถอย
โยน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 จานโยน
ไหวไหวไหวเราไหว มันเอาคองมะเนี่ยเงียบเงี้ย
นี่ไงเต็มเลย
อ๋อมันเอามันเอากูมันเอากูไม่ใช่เอาคอง เอามันเอาคองด้วยนี่หว่า
ตายหลังแตกหลังแตกหมดหลังแตกหมดโดนกู ล้วง
Hell yeah Hell yeah จบเลยสัตว์พอ
โดนกูล้วงไงหลังมึงอะหลังพวกมึง
เฮ้ยทาร่าเปิดโอ้ทา
โอ้โห
หลังพวกมึงโดนกูล้วง
ร่าเปิดสวยว่ะโอ้ทาร่าเปิดสวยจัดเลย
เออเปิดเปิด
โอ้ทาร่าเปิดโคตรสวยเลย
แล้ว ใส่กูอะ ใส่กูอะ
เฮ้ยมันใส่กูมันใส่กู คนนี้มึงก็โดนกูดิ
แล้วไงวะเอาให้กำลังฆ่าเลยใครตีบ้านวะ
เหมือนมีคนป้อมคนเดียวเลย
แหวนซอยไม่หยุด
คือมัน นี่เตียวตีลำดับเว้ย เจนกซกเล็ก กูไม่ต้องไปช่วยใช่ปะ
มึงอะ
อืมกูว่าต้องละ ถอยโอ้ยเย็ดเข้เย็ดเข้เอาจัด
เอาไปเสี่ยงไหมชีวิตกูน่ะเคลียร์
ข้างบนแม่งวุ่นวายชิบหายเลยวะ
มึงไหวกับกูเหรอ ใช่มันไหวกับกูกูไม่ไหวกับมัน
มึงชนะเลย มึงชนะ โอ้ตายคู่เลยแล้วกันไอ้เหี้ย
ชีวิตรักด้วยชีวิตวะ
แล้วทำไมตังค์มันเยอะกว่ากูอะ ฟาร์มก็ฟาร์มสามตัวเท่ากันคีปกลางก็ได้เท่ากัน
เพราะความน่ารักยังไงล่ะ ไอ้ทีมเราฝั่งเราคิวคนละหนึ่งตัวเลยดูดิ
ท่านแน่
เฮ้ย <laughs> เรียบร้อย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ไม่ตายแน่
แม่งเอามันเอาหน้ามุดเลย
ในนี้มืดจังเลยนะฮะ
เอาฝังสองสยองขวัญ
โอ้แม่สาวน้อย
เป็นดักปุ่มครับดูครับจะได้หรือเปล่า เห็นไหมล่ะว่ามันอยู่ไหน
มึนตึ๊บเห็นดาวเลย
ตอนไหน
ทำไมดี
นั่นแหละสิกูควรทำยังไงดี
กูรอดมาได้ไงวะเนี่ย
สวัสดีครับ
เฮ้ยชิบหายแล้วอีลิน
ฟิกเกอร์โยก
กลางกลางกลาง
เฮ้ยฟิกเกอร์โยก
โอ้ลูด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  ชิบหาย
ผีหลอกวิญญาณหลอน
โอ้ยผีวิ่งมาสิง
ไหนกูเอาจริงก็มึง
เอาหน่อยเอาหน่อยล้างแค้น
ถึงมึงอ่ะ
ตามฆ่ามันคีล่า ไอ้เหี้ย
ฮึ
ผีวิ่งมาเข้าสิง
อ้าวอ้าวไอ้เหี้ยนี่ ไอ้เหี้ยนี่
ติเม่
เหี้ยนี่
อ้าวมาแล้วมึง โอ้หนีกันหมดเลย
วิ่งกันไม่ไวเลย
แม่งเลยเอาแม่งเลยกลางอะ
อ้าวโดนฝังคู่
กูดึง
ในนี้มืดจังเลยนะฮะ
ไม่โดน แล้วกูตี เฮ้ยตรงกลางเขาไฟกันแล้ว
มันฝังกูอีกแล้ว เฮลเฮลเฮล
ท่านแน่
โอ้โหเข้ามาเต็มเข้ามาเต็ม
อารามทรงซ่อนมาน โหนี่ quest ที่สิบห้าเหรอเนี่ยไม่ใช่ carry แล้วไอ้เหี้ย
ตรงนั้นแห่งนี้มีจระเข้อยู่ พวกมัน
เดี๋ยวเห็นไหมน่ะมีคนอยู่ในปุ่ม
แบกเกียว
สาวน้อย
แบกิวเฉยอะ
ไม่ลากไม่รู้ว่าเขาลากเข้าเราก็
มันก็
ไหลกับเข้าไป เฮ้ยเฮ้ย ตีไม่เอาอีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยตีมี่ตีมี่เข้ากลางดง ตายซะเถอะ
เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหถ้ามันมาเมื่อกี้ตายเลยรู้ป่ะ
จุ๊บ
กลางอาณาเขต
ไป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 
มาแทงกู เฮ้ยมาแทงแรงจัดเลย
เอาเอาพอน เดี๋ยวตายนะเดี๋ยวตายนะ นั่นไงกูว่าแล้ว
โอ้โหมันแรงจังอะ
ว่าแล้ว อุ้ยอุ้ยตีมี่ตายอุ้ย
กลางอาณาเขตอารามส่งซ่อนมานโอ้โหป้อมยิงกูเพื่อน เพื่อน
โอ้ยเร็วมาจิ้มตีมี่ตายอ่ะ
โอ้ยเหี้ยตายเลย
มึงดูดิ กูเห็น กูเห็น
โอ้ยเกี่ยวพันลี้
มึงมานี่ มานี่
โอ้โห
มึงมานี่
ไอ้เหี้ยไม่ดิ้นแบบโอ้โหไม่มีติดดิ้นเลยอะ
มึงมานี่
ตีปะ
เอาดาร์ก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  ไหวเหรอ
กีฬามา
ทันเหรอมันมาแล้วหันไปหันไปเอาคีล่าก่อนนะ ใส่แม่งกระบอ
เออ
เอาไอ้เหี้ยมันไปอยู่ตรงนู้นเฮ้ยกูโดนฝังโอ้โห
อย่าเข้ามาใกล้กู
กูโดนฝังกูโดนฝังอยู่ โอ้ได้ดาร์กแต่ตายหมด
ชิบหายหมดแล้ว
ไอ้เหี้ย คุ้มไหมเนี่ยได้ดาร์กตายหมด
Florentino. Một tình huống mà có lẽ Florentino sẽ làm quá nhiều điều những tình huống bông.
ไอ้พอนเอาตัวหลัง
ไหวไอ้เหี้ย
โอ้จะตายหายแล้ว
ไม่จะตาย
ตายตายตาย โอ้โห สู้เข้าฟาเลนคุงเอ้ยเอาวะ
ชนะแล้วน่ะ ชนะแล้ว
แพ้หรอกไอ้เหี้ยตัวโง่มึงอะ
ตัวงง
หน้าก็วัดที่ความเร็ว
มัน
กูตีป้อมอะไรกันนะ
มันจะฝังมันจะฝัง กี่คน
โอ้โหกลางอาณาเขตพอดียังสวย เอเลียนกลางอาณาเขต
โยเช่นไง